สวัสดีค่ะน้องๆ มินตี้เป็นสาวพากย์เรื่อง ชั้นม.3 มินตี้พากย์เป็นแพร บุญราศี ฉายะวัน เรื่องหนีเที่ยว โดนตี พี่ๆ อายุ 12 ปีก็จะตีพี่สาวนิสัยไม่ดี โรงเรียนบ้านปางถ้ำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เดี๋ยวพี่อายุ 12 ก็จะตีค่ะ วิ เดี๋ยวเจ๊แอนแต่งชุดกระโปรงสวยๆ ค่ะ น่ารัก มากมาก น่ารักมากมาก น่ารักมาก เดี๋ยวพี่ๆ ถูกผลักพี่อายุ 12 แต่ไอซ์ไม่สวย ไม่น่ารักเลย เดี๋ยวถูกเกลียดพี่อายุ 12 ที่สุดเลย น่ารักมากเลย ไม่ดื้อ ไม่ดื้อไม่ซนกับคุณครูบานี่ค่ะ ไม่ดื้อ <laughs> น่ารักมากมาก เดี๋ยวพี่ๆ ถูกผลักพี่อายุ 12 พี่ๆ เขาไม่น่ารักเลย แต่ม.3 ก็น่ารัก โอเค แหย่ที่นอน go to sleep กี้ เดี๋ยวเจ๊แอนรอนางนกน้อย เดี๋ยวเจ๊แอน งั้นต้องรีบเอาคืนมานะ ครั้งหน้าต่อไปนี้จูนี่พิกกี้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค เก่งมาก โอ้ สวยเลยล่ะ โอ้ย น่ารักมากเลย ไม่ดื้อ น่ารักมากเลย ส่วนพี่ๆ อายุ 12 ปี เนี่ย ไอซ์ไม่น่ารัก เดี๋ยวถ้าฉันสวยพี่อายุ 12 ค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะเข้ามาล่ะ เดี๋ยวตรงนั้นไปนอนได้แล้ว ไปค่ะ นอนได้ อย่าที่นอน อ๋อ พี่มัธยมน่ารักด้วย ไม่ดื้อ น่ารักมาก